แน่นอนครับ มาดูกันว่าแต่ละข้อความมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร 1. ความคิดของเราอยู่ที่เราออกแบบ ความหมาย ข้อความนี้เน้นว่าความคิดของเราไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แต่เราสามารถกำหนดและสร้างสรรค์มันได้ผ่านการออกแบบ หรือการเลือกที่จะคิดอย่างไร มุมมองแบบไหน ความเชื่อมโยงกับการออกแบบ ข้อความนี้เชื่อมโยงกับการออกแบบในแง่ที่ว่า เราสามารถออกแบบความคิดของเราได้เหมือนกับการออกแบบสิ่งของหรือผลิตภัณฑ์ ความแตกต่างจาก Design Thinking ข้อความนี้เน้นที่การควบคุมและกำหนดความคิดของเราเอง ในขณะที่ Design Thinking เป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่เน้นการทำความเข้าใจผู้ใช้และการสร้างสรรค์นวัตกรรม 2. การออกแบบความคิด Thinking Design ความหมาย ข้อความนี้อาจตีความได้สองแบบ การออกแบบกระบวนการคิด หมายถึงการวางแผนและจัดระบบวิธีการคิดของเรา เพื่อให้มีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์มากขึ้น การออกแบบสิ่งที่เกี่ยวกับความคิด หมายถึงการออกแบบสิ่งที่แสดงถึงความคิด เช่นผังความคิดงานศิลปะหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ความเชื่อมโยงกับการออกแบบ ข้อความนี้เชื่อมโยงกับการออกแบบโดยตรง โดยเน้นที่การนำกระบวนการออกแบบมาใช้กับความคิด หรือการออกแบบสิ่งที่แสดงถึงความคิด ความแตกต่างจาก Design Thinking ข้อความนี้เน้นที่การออกแบบที่เกี่ยวข้องกับความคิด ในขณะที่ Design Thinking เป็นกระบวนการที่กว้างกว่า ซึ่งครอบคลุมการทำความเข้าใจผู้ใช้ การระบุปัญหาการสร้างสรรค์แนวคิดและการทดสอบ 3. การคิดเชิงออกแบบ Design Thinking ความหมาย เป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่เน้นการทำความเข้าใจผู้ใช้ การระบุปัญหาการสร้างสรรค์แนวคิดการสร้างต้นแบบและการทดสอบ มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างแท้จริง ความเชื่อมโยงกับการออกแบบ Design Thinking เป็นกระบวนการที่นำแนวคิดและวิธีการจากโลกของการออกแบบมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหา ความแตกต่างจากข้อความอื่น ๆ Design Thinking เป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนชัดเจน และเน้นที่การแก้ปัญหาโดยคำนึงถึงผู้ใช้เป็นหลัก ในขณะที่ข้อความอื่น ๆ เน้นที่การควบคุมและออกแบบความคิดของเราเอง หรือการออกแบบสิ่งที่แสดงถึงความคิด สรุป ทั้ง 3 ข้อความมีความเกี่ยวข้องกับการออกแบบและความคิด แต่มีความแตกต่างกันในจุดเน้น ความคิดของเราอยู่ที่เราออกแบบ เน้นที่การควบคุมและกำหนดความคิดของเราเอง การออกแบบความคิด Thinking Design เน้นที่การนำกระบวนการออกแบบมาใช้กับความคิด หรือการออกแบบสิ่งที่แสดงถึงความคิด การคิดเชิงออกแบบ Design Thinking เป็นกระบวนการแก้ปัญหาที่เน้นการทำความเข้าใจผู้ใช้และการสร้างสรรค์นวัตกรรม มาดูกันว่าแต่ละแนวคิดมีกระบวนการหรือขั้นตอนอย่างไรบ้าง 1. ความคิดของเราอยู่ที่เราออกแบบ แนวคิดนี้เน้นที่การควบคุมและกำหนดความคิดของเราเอง ดังนั้นกระบวนการอาจจะเป็นแบบนี้ 1. ตระหนักรู้ เริ่มจากการตระหนักรู้ถึงความคิดของเราเอง ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่มีความรู้สึกอย่างไร และความคิดเหล่านั้นมีผลต่อการกระทำของเราอย่างไร 2. ตั้งคำถาม ตั้งคำถามกับความคิดของเราเองว่าความคิดเหล่านั้นเป็นจริงหรือไม่ มีหลักฐานสนับสนุนหรือไม่ และมีทางเลือกอื่นในการคิดหรือไม่ 3. เลือกและปรับ เลือกที่จะคิดในแบบที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ และปรับเปลี่ยนความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์หรือทำลายตนเอง 4. ฝึกฝน ฝึกฝนการคิดในแบบที่เราต้องการอย่างสม่ำเสมอ จนกลายเป็นนิสัย 2. การออกแบบความคิด Thinking Design แนวคิดนี้มีสองความหมายที่อาจเป็นไปได้ ดังนั้นกระบวนการก็จะแตกต่างกันไป การออกแบบกระบวนการคิด 1. วิเคราะห์ เริ่มจากการวิเคราะห์วิธีการคิดปัจจุบันของเรา ว่ามีจุดแข็งและจุดอ่อนอะไรบ้าง 2. ตั้งเป้าหมาย กำหนดเป้าหมายว่าเราต้องการพัฒนากระบวนการคิดของเราไปในทิศทางใด เช่นคิดอย่างมีวิจารณญาณมากขึ้น คิดสร้างสรรค์มากขึ้น หรือคิดอย่างเป็นระบบมากขึ้น 3. ออกแบบ ออกแบบกระบวนการคิดใหม่ โดยอาจจะนำเทคนิคหรือเครื่องมือต่างๆ มาช่วย เช่น ผังความคิดการระดมสมอง หรือการตั้งคำถาม 4. ทดลองและปรับปรุง นำกระบวนการคิดใหม่ไปทดลองใช้และปรับปรุงตามความเหมาะสม การออกแบบสิ่งที่เกี่ยวกับความคิด 1. ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจความคิดที่เราต้องการจะสื่อสาร หรือปัญหาที่เราต้องการจะแก้ไข 2. สร้างสรรค์ สร้างสรรค์แนวคิดในการออกแบบโดยอาจจะใช้เทคนิคการระดมสมองหรือการวาดภาพร่าง 3. ออกแบบ ออกแบบผลงานที่แสดงถึงความคิดของเรา เช่นผังความคิดงานศิลปะหรือสัญลักษณ์ 4. นำเสนอและปรับปรุง นำเสนอผลงานและรับฟังความคิดเห็นเพื่อนำไปปรับปรุง 3. การคิดเชิงออกแบบ Design Thinking Design Thinking เป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนชัดเจน ดังนี้ 1. เข้าใจ Empathy ทำความเข้าใจผู้ใช้และปัญหาอย่างลึกซึ้ง โดยการสังเกตสัมภาษณ์ และเก็บข้อมูล 2. นิยาม Define ระบุปัญหาที่แท้จริงและกำหนดกรอบของปัญหาให้ชัดเจน 3. สร้างสรรค์ Ideate ระดมสมองเพื่อสร้างสรรค์แนวคิดในการแก้ปัญหาให้ได้มากที่สุด โดยไม่ตัดสินหรือวิจารณ์ 4. สร้างต้นแบบ Prototype สร้างต้นแบบของแนวคิดที่เลือกเพื่อทดสอบและรับฟังความคิดเห็น 5. ทดสอบ Test นำต้นแบบไปทดสอบกับผู้ใช้และนำผลที่ได้มาปรับปรุงแนวคิดหรือสร้างต้นแบบใหม่ แต่ละแนวคิดมีกระบวนการที่แตกต่างกันไป แต่ทั้งหมดล้วนมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาความคิดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ